สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขามาส่องคุณบ้างไหม เขามาส่องคุณบ้างไหมนะคะ โอ้เขาส่องคุณตลอดเวลาค่ะ Temperance นะคะ ถามว่าเขามาส่องคุณบ้างไหม ส่องค่ะ ส่องอยู่ตลอดเวลาค่ะ ส่องตลอดนะคะ ว่างก็มาส่อง ว่างก็มาส่อง The Devil พอส่องเพราะว่ามีใจผูกพัน มีใจคิดถึงคะนึงหาโหยหา เจ็บปวดหัวใจ ที่เขาต้องติดอยู่ในภวังค์แห่งความรักนะคะ เขาส่องคุณอย่างแน่นอน ส่องแล้วก็แบบว่าหลงรักคุณ คุณมีค่าสำหรับเขามาก เขาตกหลุมรักคุณ เขาผูกพันกับคุณนะอย่างแน่นแฟ้น แต่ว่านะความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่างเงียบนะคะ Ace of Pentacles เขาไม่ได้อยากเงียบนะ เขาไม่ได้อยากเงียบ เขามาส่องคุณตลอด ส่องเพราะความรักความคิดถึงคะนึงหาโหยหาคุณ อยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากถาม อยากทัก อยากทายนะคะ แต่เขาก็เงียบ เพราะว่าเขาเครียดมาก แม่หมอมองว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขาเครียด แล้วก็คิดถึงคุณเกี่ยวกับการที่แบบอยากได้คุยกับคุณนะคะนะ อยากคอมเมนต์ อยากอะไรเนี่ย เขา เขา เขาส่องคุณ เพราะว่าเขาชื่นชมคุณ เข้ามาดูคุณ เข้ามาชื่นชมคุณ ตกหลุมรักคุณ อืม แล้วเขาก็อยากที่จะส่งข้อความมาหาคุณ แต่เขาก็เลือกที่จะเก็บเงียบไว้ในใจ เขายังรักและคิดถึงคุณอยู่ เขา เขาส่องคุณตลอดนะคะ ส่องทุกช่องทางนะ สำหรับผู้ที่ส่องได้นะ บางคนบอกว่าส่องไม่ได้ค่ะ บล็อกไปแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อัน ก็อาจจะเป็นประมาณว่า คิดถึงวันเวลาเก่าๆที่เคยดีลกัน ยังคิดถึงอยู่ ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ แต่ว่า topic นี้เราจะถามในเรื่องของการส่องส่องได้นะคะ ส่องมากๆ ส่องแล้วก็รอคอยการติดต่อสื่อสาร สักวันหนึ่งเขา หวังว่าจะได้กลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณอีก นะคะ หลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหาของเขาเสร็จแล้ว หรือมีการ แบบ balance ชีวิตของตัวเอง ได้ดีแล้ว เขาจะกลับมาหาคุณ เขาจะเข้าหาคุณ เพราะเขายังคิดถึง เขายังรักคุณอยู่มาก คิดถึงอ้อมกอด ของคุณนะคะ แล้วก็คิดถึง การตัดสินใจของคุณ การตัดสินใจของคุณ คือเด็ดขาดมากทำให้เขารู้สึกกลัว และไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป นะคะ เขายังรักและคิดถึงคุณ อยู่ตลอดนะคะ แล้วมาดูซิว่า และตอนนี้ก็คือเงียบกันอยู่ แล้วก็มาส่องกันอยู่ตลอด แต่ก็ไม่มีการ action อะไร แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเนาะ Finance and Career นะคะ ก็ยังต่างคนต่างอยู่ นะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองดูแลตัวเองทำงานทำ มาหากินอะไรของตัวเองอยู่นะคะ Let your friends help you อืม ก็ประมาณว่า อืม เขาน่าจะให้ เพื่อนเขาช่วยหรือเขาเนี่ยจะปรึกษาเพื่อนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะ เขาปรึกษาเพื่อนนะคะ หรือบางรายที่บล็อกไปแล้วนะคะ เขาเอา account ของเพื่อน เข้ามาส่องค่ะนะจ๊ะ Make the effort เขาจะพยายาม ส่องคุณอยู่ตลอด ดูความเคลื่อนไหวของคุณเพื่อที่จะได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ Love yourself first ความสัมพันธ์ก็ยังต่างคนต่างอยู่ไปก่อน Children ใน ภายใต้ของการที่แบบก็ยังรักกันอยู่นะคะ ก็ยังรักกันอยู่ เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขาอยู่นั่นเองนะคะ ดูสิว่าวันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ วันนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณ เขามีข้อความฝากมา บอกคุณด้วยนะคะ อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อืม ฉันชอบที่เธอยิ้ม ยิ้มเธอเนี่ยน่ารักมาก เธอรักคนอื่นอยู่หรือเปล่า เออ เชื่อใจฉันนะ ขอกอดหน่อยได้ไหม เขาอยากกอดคุณมากๆเลย เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ก็จบไปนะคะใน random นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ